Morning ค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าๆจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาดามพาพี่พาน้องมากินอาหารเช้าของประเทศเดนมาร์กนะคะ คนในประเทศนี้เพิ่นก็สิกินจังซี่เนาะจ้ะเนาะตอนเช้าๆนี่จ้ะเฮามาเปิดกล่องกินกันเลยจ้า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสิแนะนำอาหารซะก่อน อันนี้ก็เป็นขนมปังเนาะจ้ะเนาะนี่คือขนมปังอาหารเช้า แล้วก็มีไข่หน่วยหนึ่ง อันนี้เป็นเนยเป็นชีสนะจ๊ะเนาะอันนี้คือชีส ทางนี้เพิ่นเอิ้น ost แล้วอันนี้คือตับนะคะ ตับบด ตับบดจ้ะ อันนี้ก็เป็นเนยนะจ๊ะเนาะเป็นละเนย แล้วก็กาแฟถ้วยหนึ่งคือเก่าจ้ะ เช้าๆมากอะกาแฟนี่ขาดบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มาดามเป็นคนคอกาแฟมักกาแฟค่ะ มาเปิดกล่องกินกันจ้ะพี่น้อง สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาดามพาพี่พน้องมากินอาหารเช้าของเดนมาร์กนะคะ มากินอาหารเช้านำกันจ้า ตื่นขึ้นกะเสียงบ่ทันได้ออกจากหมอนนี่ค่ะ มากินอาหารเช้านำกันจ้าพี่น้อง เมื่อคืนข่อยขึ้นร้องเพลง อันตอนดึกเลี้ยวบ่เห็นคอมเมนต์พี่น้องเลี้ยวบ่เห็นคอมเมนต์มันมืดพร้อม มันมืดพร้อม โอ้ยพอจะตื่นนอนเสียงบ่ทันได้อันนี้เลยเสียงยังอันติดหมอนอยู่พี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็มากินข้าวซะก่อน กินข้าวกินน้ำซะก่อนเนาะจ้ะเนาะเรื่องอย่างอื่นก็จังว่ากันใหม่จ้ะมีเรื่องมาเม้ามอยยามเช้าๆอัน มีผู้หนึ่งเพิ่นนั่นเฮาคุยกันเนาะเฮาคุยกันอันตามตามภาษายูทูบเบอร์เฮาเนาะจ้ะเนาะคุยกันตามภาษายูทูบเบอร์กันก็มีอันผู้หนึ่งเฮาก็คุยกันเรื่องเหรียญเรื่องอิหยังนี่ล่ะเฮาก็คุยกันเนาะมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของอันอันหมู่เฮาเนาะจ้ะเนาะมันก็แล้วแต่ผู้มักถ้าบ่ผู้บ่มักก็ก็คืออย่าก็อย่าสิมาเว้าให้กันนะจ๊ะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เชิงเว้าดอก แต่ว่ามันก็อยู่ในหัวข้อยข้อยต้องเอาออกพี่น้องข้อยก็ต้องเอาออกเนาะจ้ะเนาะเพิ่นบอกว่าอัน ตอนแรกเขาก็คุยกันกับหมู่คุยกันมาเออ อาทิตย์หนึ่งบ่แม่นอาทิตย์หนึ่งยี่สิบแปดมื้อพี่พี่ยูเพิ่นก็สิตัดยอดยอดรายได้เฮาเนาะยอดเงินเฮาน่ะพี่ยูเพิ่นก็สิตัดออกจ้ะพี่น้องยี่สิบแปดมื้อเพิ่นก็ตัดออก บางบางครั้งเราก็ได้เป็นร้อยบางครั้งก็ได้สี่สิบบางครั้งก็ได้ยี่สิบสามสิบหรือว่าบ่ถึงเลยจังซี่ก็มีจ้ะพี่น้องมันก็แล้วแต่ week เนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ week แล้วแต่เพิ่นสิตัดออกจังซี่นะยี่สิบแปดมื้อเพิ่นก็ตัดออกเทื่อหนึ่ง ไข่ลวก ยี่สิบแปดมื้อเพิ่นตัดออกเทื่อนึง เที่ยเฮาก็ได้เฮาก็คุยกัน พอดีเพิ่นได้ยินเพิ่นก็ว่าเอ้า ผัวบ่ให้เงินติว่าซั่น บอกมันก็บ่ได้เกี่ยวกับผัวเนาะอันนี้มันเป็น มันเป็นสิ่งที่เราชอบมันเป็นสิ่งที่เรารักไง เฮามาเฮ็ดเฮาก็บ่ได้อันหวังว่าสิได้เงินเป็นกอบเป็นกำพี่น้องคือว่างานการเฮาก็มีเฮ็ดประจำอยู่แล้วเงินเดือนที่ว่าเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังมันก็มีอยู่แล้วประจำอันนี้มันเป็นงานอดิเรกอันนี้มันเป็นอะไรที่เราชอบมันดีต่อจิตใจมันดีต่อสุขภาพจ้ะพี่น้องผู้ใดบ่มักผู้ใดบ่เข้าใจก็ ก็คือถามก็คือถามกันอีหยังกันจั่งซี้นะเฮาสิได้เข้าใจบ่ต้องแบบมาดราม่าบ่ต้องมาแบบ เอ่อเว้าอ่ากระแนะกระแหนประชดประชันจั่งซี้เออผัวบ่ให้บ่อันเงิน อัน อ่าเงินแค่นี้บัดนี้ก็มีการหัวเราะฮิๆจั่งซี้นะหัวเราะแบบเยาะเย้ยจั่งซี้นะ คือว่ามันมันไม่ใช่ไงพี่น้องมันบ่แม่นไงจั่งซี้นะเออนั่นแหละ คือคือคือเงินตัวนี้น่ะถามว่าเฮาหวังเฮาสิเป็นกอบเป็นกำบ่จั่งมาดามนี่มาดามสิบ่หวังเลยเรื่องเงินเรื่องทอง อันเฮ็ด YouTube มาน่ะ เฮ็ด YouTube มาก็บ่ได้หวังว่าสิได้เงินเป็นกอบเป็นกำสิได้เงินเป็นอัน จนว่า สร้างบ้านสร้างฐานะได้จั่งซี้อันนี้บ่ได้คิดบ่ได้คิดต่อกับอัน YouTube เลย นั่นล่ะที่ว่ามาเฮ็ดมาหยังนี่ถามว่าหวังบ่ หวังค่ะพี่น้องมาดามหวัง หวังว่าสักมื้อหนึ่งคลิปเฮาต้องปังสักมื้อหนึ่งคลิปเฮาต้องมีคนมาเบิ่งหลายๆจั่งซี้นะแต่ว่าถามว่าอยากดังบ่จั่งซี้มาดามมาดามก็ห้าสิบห้าสิบเพราะว่ามาดามก็คิดอยู่แล้วว่าความปังกับความดังมันก็มาพร้อมกัน คันมาดามดังมาดามคันมาดามปังมาดามก็ต้องดัง ถามว่ามาดามพร้อมบ่พร้อมสิดังบ่มาดามบ่พร้อมมาดามย้านย้านดังแต่ว่าอยากปัง อันนี้คือความคิดของมาดามเด้อพี่น้องผู้ใดคิดคือมาดามเนี่ย นั่นน่ะ บ่ทันได้พร้อมสิดัง จั่งซี้นะถ้าสมมุติว่าเออเฮาดังเขาเอาเฮาไปออกรายการนั้นรายการนี้มาดามเป็นคนเว้าบ่เป็นจ้ะพี่น้องเป็นคนเว้าบ่เป็น ก็สิไปตะกุกตะกักลิ้นพันกันอยู่แถวนั้นล่ะจั่งซี้นะมาดามเป็นคนเว้าบ่เก่งเว้าบ่เว้าบ่เป็นนั่นล่ะแต่ถามว่าอยากปังบ่อยากค่ะที่เฮ็ดคลิปมาที่ลงทุนมานั่งเว้าแอบๆนี่ก็อยากปัง บ่แม่นหยังดอกพี่น้องนั่นล่ะที่เฮาเฮ็ดคลิปลงคลิปลงหยังเฮาเฮาก็หวังว่าเฮ็ดให้คนมาเบิ่งเฮาก็อยากปังเปิดขึ้นมาตื่นขึ้นเช้ามามาเปิดเบิ่งคลิปเจ้าของยอดวิวเอ่อ เป็นร้อยเป็นพันจั่งซี้เฮาก็ดีใจคือสิ่งนี้น่ะเวลาเราทำมีคนมาดูเยอะๆเนี่ยมันดีต่อจิตใจเรานะคะพี่น้องมีความสุขไปอีกแบบนึงจ้ะ ผู้ใดบ่เป็นมาดามเป็นค่ะพี่น้องค่ะ อืมเม้ามอยหอยสังสิได้กินข้าวบ่นี่ สิได้กินนั่น อืม อาหารเช้าบ่ ลูกสาวตื่นขึ้นมาเพื่อเฮ็ดความสะอาดห้องน้ำมื้อนี้เพิ่นหยุด มื้ออื่นวันอาทิตย์เพิ่นมีประชุมใหญ่พี่น้อง เป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการแมคโดนัลด์ มื้อนี้เพิ่นหยุดเพิ่นก็เลยเฮ็ดงานบ้านซักผ้า <coughs> ซักผ้าล้างห้องน้ำอันนี้เป็นตับบดนะจ๊ะนะอันนี้ตับบดนะคะ มาดามขาดธาตุเหล็กมาดามขาดธาตุเหล็กหมอให้กินอันตับหลายๆจ้ะพี่น้อง ข่อยไปเอาอันมีด ข่อยก็ได้ตั้งแต่สอไอ้ได้ตั้งแต่อันซ้อนมา สองสามอันพุ่น เบิ่งสิไปเอามีดได้แต่ซ้อนมาบ่นะสามอันพี่น้อง โอ้ยเฒ่าแล้วบ่มีหยังดีจักอย่าง กินกันจั่งซี้ล่ะพี่น้องอยู่ต่างประเทศเพิ่นกินกันจั่งซี้ล่ะ อันบางคนเพิ่นก็กินนั่น เบคอนไข่ดาวเนาะมาดามขี้คร้านเฮ็ด ทอดไปมันติดน้ำมันแต่ว่าทางพี่มันบ่ทอดเพิ่นใส่เตาอบเอาจ้ะพี่น้อง นี่เอามาทับเอามาใส่ขนมปังจั่งซี้ก็เฮ็ดคือเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์นี่แหละจ้ะพี่น้อง กินจั่งซี้ล่ะจ้ะเพราะว่า หมอเพิ่นให้กินตับ ให้กินตับแล้วก็กินไข่ กินไข่น่ะมื้อเท่าใดก็ได้ว่าซั่นเพราะว่าข้อยขาดธาตุเหล็กหมอเพิ่นว่า เมาหม้อหอยสัง ตอนแรกว่าสิกด ไลฟ์สด คนอยู่เต็มบ้าน เลยบ่เสี่ยงย้านเพิ่นนั่น แก้ผ้าย่างผ่านกล้องจั่งซี้นะ เพราะว่าพวกฝรั่งเพิ่นตื่นขึ้นเพิ่น ใส่กางเกงในตัวเดียวโท่งๆย่างในบ้านบ้านเพิ่นเพิ่นสิ บ่นี่ บ่อั่นพิถีพิถันปานใดจั่งซี้นะพี่น้องย้านเพิ่นผ่านกล้องข้อยข้อยก็เลยบ่ <laughs> บ่กล้าเสี่ยงปานใดก็เลยมาเฮ็ดมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดเอาจั่งซี้ล่ะ อยู่ต่างประเทศก็เฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานเก็บเงินไว้ไปกินบ้านเรา เฮ็ดงานแล้ว เฮ็ดงานเก็บเงินไปกินบ้านเรานี่แหละเขาเจ้าเห็นหมู่เราไปใช้เงิน อ่าเปะเปะเปะอยู่เมืองไทยจั่งซี้เพราะว่าอยู่จั่งซี้เรากินเรา เรากินแบบ กินพอได้อยู่พี่น้อง กินพอได้อยู่บ่ได้กินแซ่บกินนัวคือบ้านเรา เออเห็นเราไปเมืองไทยเราใช้เงินเป๊ะๆบ่แม่นว่าเรารวย รวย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 ชั่วคราว ไปสองอาทิตย์ก็รวยสองอาทิตย์พี่น้อง ไปเดือนหนึ่งก็รวยเดือนหนึ่ง กลับมาก็มาเฮ็ดใหม่คือเก่าจ้ะ ค่ะ คลิปนี้มันก็สิยาวไปพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งดังด้วยเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ